บุรีครับจังหวัดกำแพงเพชรขุนศึกชากังราววรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยนะครับ ลูกศิษย์ของอาโดงเกียรติฉัตรชัยแหละครับ ฝั่งตรงข้ามเราใช้เต็งหนึ่งวะ ยังบวมๆอยู่นะ ครับผม
นี่ครับก็อายุห่างกันใน9ปีด้วยกันนะฮะคู่นี้
ครับ ขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดนะครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับสำหรับมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกครับ เป็นการยกทีมครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับระหว่างนักชกไทยกับนักชกอิหร่านครับ รถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยกรุงเทพฝนตกบ่อยนะครับถ้าอยากไปพักผ่อนเนี่ยลองไปที่หาดละไมเกาะสมุยดูครับ นั่นก็คือโรงแรมไทยไฟท์โฮเทลครับเป็นโรงแรมที่ตกแต่งภายในด้วยธีมมวยไทยนะครับด้วยความคิดสร้างสรรค์การันตีด้วยรางวัล Creative Business Award นะครับในปี 2023 ในสาขาของ Value Creation นะครับจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์รวมไปถึงมีการบริหารมีการบริการนะครับทั้งยิมออกกำลังกาย muaythai มีการแช่น้ำว่านเพื่อบำรุงผิวพรรณครับแล้วก็คลายความเมื่อยล้านะครับ กับการนวดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับรวมไปถึงมีอาหารไทยดั้งเดิมด้วยนะครับ รวมไปถึงอาหารทะเลสดๆให้ท่านผู้ชมครับได้ลิ้มลองครับก็ไป ค้นหาข้อมูลกันได้ครับที่ www.thaifighthotel.com นะครับหรือว่า Thai Fight Hotel Facebook Fanpage ก็ได้ครับ แหมตายังบวมอยู่เลย นะครับ นี่ก็มาถอดมงคลครับให้กับวรจักรเล็กนะ ส่วนขวามือนี่ก็อิหร่านนะครับจอมแกร่งเลยซามานโมราดี เดี๋ยวมาดูฟอร์มของวรจักรเล็กกันนะครับว่าจะ ผ่านอิหร่านรายนี้หรือไม่ครับ มาครับยกแรกครับนี่ครับแม่ซ้ายก่อนเลยครับ แม่เตะปุ๊บเตะปั๊บครับแตะปุ๊บเตะปั๊บเลยแล้วก็ มาไหว้ขอโทษทีหลัง
เปิดก่อนได้เปรียบไง <laughs> โอ้โห ทุบมาแล้วทุบมาแล้วนะครับแล้วก็บอกคู่ต่อสู้ว่ายกสูงๆหน่อยครับเดี๋ยวโดนกระจับ
นี่ครับแม่เริ่มจะส่งสัญญาณครับมาครับแม่กำลังมั่นใจครับวรจักรเล็กเนี่ย หลังๆนี่อาวุธหลากหลายมากครับร่างกายดีเอาครับแข้งซ้ายกระเด็นไป โอ้มาหนักๆครับช่วงต้นเกม โยกเข้ามาหาจังหวะครับ โอ้ซามาเนี่ยเริ่มจะอุ้ยแม่แต่ว่าอาวุธยังมีครับอ้าวโดนเหมือนกันครับก็ไม่โดน
โอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้ครับหนักแล้วก็เข้มข้นครับ จังหวะใครโดนของใครก่อนนี่มีโอกาสเลยนะครับร่วงนะครับ คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติรอเลยครับ ซ้ายมาไหม เอาหมัด 1-2 โอ้โดนเหมือนกันนะครับวรจักรเล็กครับเจอแข้งขวา โดนหมัดเข้าเหมือนกันครับแต่ว่ามีแตกแล้วนะครับ เห็นที่คาดเชือกข้างซ้ายของ โมราดี้ครับ โอ้ยสับไปเสียบไป ได้เลือดซะแล้ว ยกแรกของทั้งคู่ได้เลือดซะแล้ว เล็งแล้วครับแข้งซ้ายมาไม่มาวรจักรเล็ก
นี่ครับจมูกแตกไปแล้วนะครับซามานโมราดี้อุ้ยแม่แต่ว่าอาวุธเขายังหนักแรงครับ ถือว่าค่อยๆทำเกมเดินครับ ไม่ให้ผู้ชมนี่ต้องลุ้นนานครับเดี๋ยวดูฮะ ซ้ายไปก่อนครับยาวๆ โอ้ยแล้วหมัดซ้ายครับแม่ทุบอีกที โอ้ซ้ายตรงเมื่อสักครู่นี่เข้าหน้าเลยนะครับ หมัดขวานี่เข้าข้างหลังครับหลังหัว <laughs> โดนซ้ายอีกแล้วครับซามานโมราดี้
โอ้ทั้งหมัดทั้งแข้งครับ กระพริบตาไม่ได้ครับคู่นี้ครับ แข้งซ้ายวรจักรเล็ก โมราดี้แกก็เร่งนะครับนี่ครับ <laughs> กับหลังเตะซะเลยครับ ก้าวไปเสียบครับสับ แล้วก็จังหวะโลมลันพันตัว เข้าข้างหลังซะแล้วครับแยกก่อนครับ แข้งขวาโมลาดี้ วรจักรเล็กสายหน้าสายตาเข้าหาบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วก็เตะคืนไปครับ
ก็ยังไม่ได้เร่งเต็มตัวนะครับวรจักรเล็กค่อยๆต่อยตามเกมครับ โมราดี้เนี่ยยังมีจังหวะที่เหวี่ยงมาน่ากลัวครับ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ โอ้แล้วก็หมดยกแรกครับพักแป๊บเดียว กลับมาดูไฮไลท์กันครับนี่จังหวะต่อยหมัดของซามานโมราดี้ครับโดนซ้ายคืนนะครับ ดูวรจักรเล็กนี่ต่อยด้วยความมั่นใจครับไม่มีประมาทมีจังหวะก็ออกเป็นชุดนะครับนี่โดนแล้วก็แลกกันครับ โอ้เนี่ยพยายามจะ ก้มต่อยครับ ตอนนี้ออกแคบๆนะครับแล้วเสียบเข่า เริ่มจะมีรอยช้ำแล้วครับโดยเฉพาะจมูกนี่ได้เลือดโอ้ยเนี่ยหมัดซ้ายนี่น่าหล่นมากนะครับ แม่ยกสองเป็นไงเนี่ยพี่เอกจะน็อกอีกคู่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
<laughs> นี่ไงนี่ไง
ดูครับ ซ้ายมาอีกแล้วครับแต่ว่ายกแรกนี่ได้เลือดไปแล้วนะครับ มาซ้ายครับ วงในแล้วก็นี่ครับแม่ บิดเหลี่ยมเขาลงมาเสียก่อนครับวรจักรเล็ก ขยับเข้าไปครับแบกซ้ายเข้าหาหมัดซ้ายวงในอีกแล้วจังหวะรมรันพันตูครับเจอแข้งพยายามต่อยหมัดคืนแล้วนี่ครับแม่เขาหันหลังให้เราอยู่เรื่อยเลยครับ
หันหลังแบบนี้นี่ไม่ดีนะครับ เป็นนักมวยบางคนนี่จามศอกใส่หัวเลยนะวรจักรเล็กไม่ทำครับถือว่า ต่อยตามเกมครับก็เริ่มจะเร่งขึ้นมาแล้วนะครับยก2เนี่ย นี่ครับบี้ก็ต้องบี้ให้อยู่ครับ เดี๋ยว เอาไม่อยู่แล้ว ยังมีพิษสงครับทางด้านชามานโบราดี้ ขยับเดินแล้วนี่ครับสืบเท้าเข้าไป มุ่งมั่นแล้วนะครับนี่มองถึงน็อกแล้วแบบนี้ แต่ว่ายังมีลูกโต้ครับโต้มาแข้ง ดึงได้สวยครับหมัดยังดีนะครับซามานโมราดี้ เอาละครับเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาแหมยังโดนไม่เต็มครับ โอ้จังหวะกำลังจะรัวหมัดครับแต่ว่ากอด save ไว้ก่อนนะ save สถานการณ์ไว้ก่อน
แม่พอเราจะทำครับแกชิงกอดไว้เลยครับโมราดี้ ลำเลียงเกมใหม่แล้วครับซ้ายวรจักรเล็ก หมัดซ้ายครับโอ้โหหมัดนี้ต้องร่วงแล้วครับโดนมาหลายหมัดรอดมาหลายหมัดแล้วครับหมัดนี้ต้องร่วงแล้วครับ แล้วก็ร่วงครับแล้วก็ ไหวไม่ไหวครับดูจากอาการไม่น่าจะไหวครับ โอ้ ดูครับ เลือดเต็มหน้าเลยนะครับ เจอพิษหมัดของวรจักรเล็กเข้าไปครับ ไม่ได้พิษหมัดอย่างเดียวครับโดนแข้งซ้ายนวดไปหลายจังหวะด้วยครับนี่ครับ สปิริตนักกีฬาครับก้มลงกราบแล้วก็ จูบไปที่ซอกคอสักหนึ่งทีครับวรจักรเล็ก
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตรงไหนครับช็อตเด็ด นี่ก็เริ่มจะค่อมไปค่อมมาครับและนี่แหละครับโอ้โหซ้ายเต็มหน้าครับ โอ้นี่ฮะเอาตัวเนี่ยคือ ไปอยู่ใกล้ครับแต่ว่าหมัดเนี่ยกันง้างมาทีหลังครับดูครับ เนี่ย เอาตัวเนี่ยเบียดเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ ชามานโมราดี้ก็ไม่รู้หมัดจะมาทางไหนครับดูครับ แต่ว่ามาจากข้างหลังครับโอ้โหซ้าย กดเข้าหน้าเลยครับ headshot เต็มๆโอ้กรรมการก็โบกสิครับแบบนี้ และเป็นอีกหนึ่งชัยชนะที่สวยงามของวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัย
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout black corner วรจักรเล็ก from กำแพงเพชร
เก็บชัยชนะได้อย่างสวยงามอีกครั้งนึงนะครับเดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปในมวยรอบอิซูซุแล้ว